สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้อง รัศมีวรศาสตร์ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากประกอบด้วยความกว้าง ความยาว และความสูง ดังนั้นสูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือ ความกว้างคูณความยาว คูณความสูง หรือพื้นที่ฐานคูณสูง โดยเมื่อคำนวณผลลัพธ์ออกมาได้แล้ว เด็กๆก็จะต้องตอบหน่วยเป็นลูกบาศก์ เช่น ลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เมตร ตัวอย่างการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตร ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง โจทย์บอกว่าจากภาพจงหาความจุของภาชนะและปริมาตรของของเหลว เรามาเริ่มจากการหาความจุของภาชนะกันก่อนนะคะ ความกว้างของภาชนะก็คือ สอง เซนติเมตร ความยาวของภาชนะ หก เซนติเมตร ความสูงค่ะ สอง เซนติเมตร เรานำตัวเลขเหล่านี้มาแทนค่าในสูตร ก็จะได้เป็น สอง คูณ หก คูณ สอง ดังนั้น ความจุของภาชนะก็จะได้ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปเรามาหาปริมาตรของของเหลวกันต่อนะคะ ของเหลวก็คือส่วนที่เป็นสีฟ้านะคะ ความกว้างยังคงอยู่ที่ สอง เซนติเมตร ความยาว หก เซนติเมตร ความสูง หนึ่ง เซนติเมตร เรานำตัวเลขเหล่านั้นมาแทนค่าในสูตร ก็จะได้เป็น สอง คูณ หก คูณ หนึ่ง ดังนั้นปริมาตรของของเหลวก็คือ สิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปเรามาลองหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เกิดจากรูปหลายเหลี่ยมกันบ้างนะคะ จากภาพเราสามารถแบ่งรูปได้สามรูป เรามาเริ่มจากรูปที่หนึ่งกันนะคะ รูปที่หนึ่ง ความกว้าง สาม เซนติเมตร ความยาว สี่ เซนติเมตร ความสูง หก เซนติเมตร ดังนั้นปริมาตรของรูปที่หนึ่งก็คือ สาม คูณ สี่ คูณ หก ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร รูปที่สองค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่เส้นนี้ ซึ่งสามารถเทียบได้กับ สอง เซนติเมตร ความยาว ใช้ความยาว เจ็ด เซนติเมตร ลบออกจากความยาว สาม เซนติเมตร ก็จะเหลือความยาวของรูปที่สอง สี่ เซนติเมตร ความสูงค่ะ หก เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของรูปที่สองก็คือ สอง คูณ สี่ คูณ หก เท่ากับ สี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร รูปที่สามค่ะ ความกว้างของรูปที่สาม สาม เซนติเมตร ความยาว สี่ เซนติเมตร ความสูง หก เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของรูปที่สามก็คือ สาม คูณ สี่ คูณ หก เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ก็จะมาจาก เจ็ดสิบสอง บวก สี่สิบแปด บวก เจ็ดสิบสอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เกิดจากรูปหลายเหลี่ยม จากภาพเราแบ่งได้สามรูป เรามาเริ่มจากรูปที่หนึ่งกันนะคะ ความกว้าง แปด เซนติเมตร ความยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร ความสูง สองจุดห้า เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของรูปที่หนึ่งก็คือ แปด คูณ แปดจุดห้า คูณ สองจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร รูปที่สอง ความกว้าง อยู่ที่เส้นนี้นะคะ ซึ่งสามารถเทียบได้กับ หก เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่เส้นนี้ ซึ่งสามารถเทียบได้กับ แปดจุดห้า เซนติเมตร ความสูง สาม เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของรูปที่สองก็คือ หก คูณ แปดจุดห้า คูณ สาม ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลูกบาศก์เซนติเมตร รูปที่สาม ความกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ความยาว หก เซนติเมตร ความสูง สาม เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของรูปที่สามก็คือ ห้าจุดห้า คูณ หก คูณ สาม ได้ เก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ก็มาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บวก เก้าสิบเก้า ได้ สี่ร้อยยี่สิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ